วันนี้ก็ผมก็จะมาจัด tier ตัวละครแบบว่าตาชั่งเอียงนะ ไม่มีเหตุผลใดๆในการจัดเป็นหลักเป็นแหล่งนะ จัดตามความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆ ขอบอกว่าส่วนตัวล้วนๆสำหรับสายที่งบไม่เยอะ แต่คนงบเยอะก็ดูไปอาจจะไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์เพราะงั้นข้ามได้เลยนะสำหรับคนที่งบมาในการเล่นแบบเยอะแบบว่าเอาเงินไปละลายแม่น้ำเล่นได้ หรือว่าเจ้าพ่อพ่อแม่หรือว่าตัวเองเป็นเจ้าของบ่อนะมันก็ข้ามได้เลยเนาะ ก็ <laughs> ไม่รู้อะคนเจ้าของบ่อนะมันก็ข้ามคลิปนี้ไม่มีประโยชน์กับคุณหรอก โอเค เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า เอาล่ะไหนดูซิตัวแรกคือเคียวพัตตาหาไง success ผู้เล่นทั่วไปหรือไม่ได้เติมเยอะ กว่าจะหาได้ตัวหนึ่งก็ค่อยหาแล้วกัน มันควรหาแหละแต่ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบ เนาะไม่รู้จะพูดอะไร ตัวมันเก่ง เก่งมากๆ เก่งโคตรๆเก่งมากๆ แต่กูจะหาไง <laughs> success ว่าผมจะต้องหาอะไร กูหาไง ขออภัยที่ใช้คำไม่สุภาพนะครับขอโทษครับหาไงก่อนเธอ หาไง โอเค มา ตัวที่สอง โอเค ตัวนี้เป็นไม้บรรทัดนะ buff เถอะพี่ เฮลิออตนี่มันเป็นตัวละครที่โจมตีเป้าหมายเดียว แล้วก็ rune เฉพาะของเขามีลด damage มีอะไรนะ มีสิ่งที่สะท้อนทั่วๆไปควรจะมีแต่เขาไม่ถึกเลยอะไม่มีความถึก damage ก็ไม่แรงโดนหลบหลีกง่ายด้วย แล้วก็ ทุกวันนี้ก็ไม่มีใครเล่นเนาะ มีแลกในร้านค้ากิลแบบว่าตลอดเวลา แล้วก็ไม่มีใครแลกด้วย ตัวละครมันค่อนข้างที่จะ น่าผิดหวังนะสำหรับเฮลิออตมันควรจะเก่งได้มากกว่านี้ ส่วนตัวผมชอบนะ การที่มันแจกในร้านค้ากิลแล้วมันแบบ มันเปิดโอกาสให้ผู้เล่นทำดาวมันตันได้ ง่ายๆ แต่ มันไม่เก่งเท่าที่ควรจะเป็นนะ พูดว่าไงเดี๋ยว คือมันเป็นตัวแรกตัวเดียวเลยมั้ง ที่แบบว่าแลกแบบแลกทั่วไปอย่างเช่นพวกแลกต้นไม้หรือ อะไรพวกนี้แบบทั่วๆไปหรือแม้แต่แลกใน Arena World อย่างเงี้ยมันก็ยัง ดูดีกว่ามันเยอะเนาะ คือเอาขนาดตัวที่ผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ดีมากอย่างอายุซา มันก็ยังมีที่ลงมีที่ไป แต่เฮลิออตเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ใครเล่นได้นี่ผมนับถือนะ ผมอยากได้ที่บิวมันมาเล่นด้วยแต่ ไม่ไหวอะพี่ buff เถอะพี่ขอแล้วพี่ โอเค ทารอนเก่งมาก น่าจะเก่ง เก่งมากๆ Success คือทารอนเป็นตัวละครฟรีนะ Success มันเป็นตัวหลอดในระดับที่ว่าเพื่อนสามารถหาได้ฟรีๆ หาง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องมีปัญหาคิดเยอะคิดน้อยอะไร ก็ Success มันเป็นตัวที่โอเค โอเค good this มันไม่ได้ดีมันไม่ได้แย่คุณ แต่ว่าการที่มันมีคลาสบัญญัติทำให้มันเป็นตัวละครที่เอามาบิวในทีม meta ได้บ่อยมากแล้วทีมกัดตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ดีใน meta ก็เป็นทีม meta เลย เพราะได้ตัวเสริมอย่างไกอาไปก็ boost โหดมากๆ แต่สุดท้ายไกอามันก็ไปสมเรื่อยๆละ <laughs> ก็ผมให้คะแนนเก่งมากๆตรงคลาสมันเป็นคลาสบัญญัติถ้ามันไม่ติดบัญญัติผมน่าจะเอาลงมาประมาณนี้หรือนี่เลยนะ แต่การที่มันติดคลาสบัญญัติบวกกับหาง่ายด้วยทำ15 ดาวง่าย หรืออะไรก็เก่งมากๆนะ คือยังไงมันอาจจะเพราะว่าอาจจะแก้ tier นี้อ่ะเป็น tier God แล้วกันนะ เก่งมากๆ ส่วนเซรีน่าน่าจะเก่ง โอเค เขียนว่าเก่งดีกว่า ถ้าน่าจะเก่งมันแปลกๆไปหน่อยเก่ง มันก็เก่งครับ คือนางเคยเป็นหนึ่งในตัวที่จุด peak ของนางนี่เลยไปแล้วเนาะ ถ้าเราจำกันได้ในช่วง meta แสงอวยพรเฟื่องฟูเนาะ นางมี rune เฉพาะที่สามารถแบบที่บอกว่า เฮ้ย เมื่อคุณโจมตีฝั่งตรงข้ามแบบทำการแบบว่าเพื่อนร่วมทีมของเราจะตีทะลุเกราะฝั่งตรงข้ามมา ก็คือโล่ขาวนะ ไม่ใช่โล่ทอง โล่ทองมันจะเป็นชั้น buff อีกแบบ ก็คือเกราะขาวอะทะลุไปเลย ตอน meta แรกๆที่นาเวียมันยัง spike อะคือ turn แรกก็หายหมดกันไปแล้วนะ ก็มันอาจจะมีโอกาสได้หยิบมาใช้ในอย่างเช่นเดินทัพทลายเนี่ยตอนนี้ก็เอามาใช้นะ จริงๆมันก็ถือว่าเก่งมากๆแหละ แต่เอ้ยมันก็หาง่ายขึ้นตอนแรกมันผมจะให้มันลงมาเพราะหายากเกินไปแต่จริงๆมันก็ค่อยเก่งแหละ มันไม่ได้แบบว่าเอาไปใช้ PVP นะ PVE อ่ะใช้ดีใช้เยอะ แต่ PVP ต้องอาจจะต้องรอทีนี้แหละคือมันเก่ง มันเก่งครับ อาจจะเก่งเท่าไทรอนแต่ผมขออนุญาตลด tier มานี่เพราะว่าความหายากง่ายมันยังห่างกันนิดนึงนะทารอนมันอาจจะยืดหยุ่นกว่าด้วยความที่มีบัญญัติอะนั่นแหละนิกเด็กใครที่อยากได้เอสโมที่บ้านครับนิสเด็กครับ rune เฉพาะไปเลยครับ สีส้มสีแดงครับปลดโล่ทอง10ชั้น โล่ทอง5ชั้น เยี่ยมครับยืนหน้าเป็นเอสโมที่บ้านนะ ชื่อเล่นของน้องเอสโมที่บ้าน คือแบบว่าใครไม่มีเอสโมสามารถปลด rune ส้มน้องมาใช้เป็นเอสโมที่บ้านได้ ซึ่ง ส่วนตัวน้อง เล่นได้มั้งก็ยังมีเอาไปเดินทับทลายนะ คือน้องก็ เหมือนตัวเก่าๆเลย คือน้องเป็นตัวละครที่เก่าแล้วแต่ว่าเราเลยจุด peak มาแล้วด้วย เพราะงั้นตอนนี้น้องก็ยังอยู่ในจุดที่โอเคของน้องครับ น้องแบบไม่ได้แบบว่ามีจุดที่ spike ที่แบบเก่งโคตรๆหรืออะไรนะ ก็ จุด peak น้องเลยไปแล้ว ส่วนตัวนี้ ไม่มีอะไรจะพูดกับน้องแล้ว ผมมาพูดตัวนี้ต่อ อ้าวลูกรัก บอกก่อนนะว่าสาเหตุที่ผมมาเล่นเกม Omniheroes เพราะอะไร ก็เพราะตัวละครตัวนี้นี่แหละ แอนคีนา อ้าวไม่นะ คืองี้ นางเป็นตัวละครที่ skill AOE ดีมาก ทำลด damage ได้ มีลดชั้นอะไรต่างๆ ซึ่ง skill นางจริงๆผมคิดว่าอาจจะดูดีแต่ติดปัญหาหนึ่ง เพราะติดปัญหาหนึ่งที่ว่าเนี่ยคือ speed นางช้ามากๆ ช้าแบบว่าช้าเกินอ่ะ คือนางมี skill ลด damage ฝั่งตรงข้ามใช่ไหม แต่ฝั่งตรงข้ามเขาจ่าย damage ไปหมดแล้วนางค่อยลด damage อีกทีอ่ะ มันจะไปทันอะไรอ่ะ โอ้ยมาก เอาเป็นว่านางอยู่นี่เถอะ buff เถอะพี่ครับพี่ พี่ buff เถอะ <coughs> นอราเบล เก่ง Success rune เฉพาะสีแดง damage นางค่อนข้างพุ่งนะ ก็เก่ง ก็ตัวฟรีผมให้ tier นี้ ก็เก่ง เก่งนะนางถือว่าเป็นเก่งนะในตัวฟรี เฮ้ยให้จริงๆ คือนางเก่งไปทุกคน ในการลงพวก ด่านไอ ป่าต้นไม้ปกตินะ เก่งอยู่เก่งอยู่ ถือว่ายังเก่ง โดยเฉพาะ rune เฉพาะสีแดงของนางนี่สุดยอด คานาส ตอนนี้มีทีม meta ผมให้เก่งนะ เก่งมากไหม ไม่อะผมไม่ให้ จริงๆผม ไม่ได้แหละ คือ หรือทารอนมันต้องลงมาวะ คือจริงๆไอตัวที่อยู่ใน tier เก่งนี่พอๆทารอน แต่มันติดตรงไม่มีบัญญัตินี่แหละทุกคน ถ้ามันมีคลาสบัญญัติเหมือนทารอน ผมก็จะเอาขึ้นไปเหมือนทารอน หรือไม่ก็ดึงทารอนลงมาเลย อ้าวแต่นั่นแหละ คานาส แต่จะพูดถึงคานาต่อเลย คานาเป็นตัวละครที่ เมื่อเพื่อนฝ่ายเราคิก็ ขออภัย เมื่อเพื่อนฝั่งเราคิก็จะทำการฟื้นฟู HP ฝั่งเราเนาะ เป็นตัว sup ที่แหวกแนวมากๆใน meta ช่วงต้นเกม แล้วมา late game ตอนนี้ก็โชว์ฟอร์มโซ่ตรวนค่อนข้างโอเค มีทีม meta ที่เล่นอยู่ก็ยูโดล่าเอเลยูโดล่าเอเลแล้วก็ยูโดล่าเอเลมีถึง3ทีมด้วยกันนะ ก็คือทีมยูโดล่าเอเล เยี่ยมไปเลย โอเค ก็ในฐานะที่มันมีทีม meta เล่น แต่จริงๆบางทีก็ออกเล่นได้มั้ง จริงๆมันก็เก่งอะก็ tier นี้แล้วกัน เอสโมเอสโมtier God ครับ Success everything is gonna be ใช่ครับ เป็นตัวที่จัดจ้านในเรื่อง damage แล้วก็จัดจ้านในเรื่องของการลงเดินทัพทลาย ซึ่งเป็นโหมดหลักในการหาทรัพยากรที่ผมเคยพูดไปในกลุ่มเมื่อนานมาแล้ว ต้องใช้คำว่าเมื่อนานมาแล้วนะ ก็ให้ tier God แล้วกัน ในฐานะตัวละครพระบุตรที่แบบว่า7ดาวคือมันเก่งเลยเว้ยทุกคน มันได้ใช้อ่ะ มันต้องใช้อ่ะยังไงด่านนรกก็ยังต้องใช้มันอยู่ ถือว่าเป็นตัวที่แบบว่าช่วยลดปัญหาในการเล่นได้มาก ๆ เลย คือควรมีนะ คือผมไม่อยากตั้ง tier God เลยต้องมีจริง ๆ ต้องมีจริง ๆ ใช่ๆไม่อยากตั้ง tier God เพราะมันไม่ได้เก่ง tier God แต่มันต้องมีเออ มันเป็นตัวที่ต้องใช้นะ แคทเธอรีนเก่งมาก ๆ ครับ เหนือกว่าทารอนด้วย เชี่ยทารอนลงมาดิ โอเค ผมเอาทารอนลงไปเก่งดีกว่า เชี่ยลงไปเล่นได้ไหมเนี่ย เก่งแล้วกันทารอน นั่นแหละ โอเคมา โอเค โอ้ โอ้โอ้โอ้แป๊บหนึ่งนะ <coughs> แคทเธอรีนทำไมถึงเก่งมาก ๆ คือนางมี skill rune ที่บอกว่า คือ skill นางจะเป็นแนวแบบว่าฟื้นฟูเลือด buff damage ฟื้นฟูเลือด buff damage บอกชั้น buff เรื่อยๆ ก็คือนางแทนที่จะเป็นตัว damage นางเป็นสาย buff เลือดอี buff damage จากเลือดที่ดีนะ เอาไป combo ได้เยอะทั้งเซลลี่ ทั้งเฮคาทีหรือบาบาบาที่ต้องการ damage booster ก็ในฐานะตัว buff นี่มันเลยทำให้นางอยู่ใน meta ระดับสูงตลอดเวลานะ ถ้านางไม่ใช่สาย buff แต่เป็นสาย DPS ล้วนก็อาจจะตกมา แต่ในฐานะที่เป็นสาย buff แล้วก็เผาดีด้วยเผานางโคตรจะ combo คอมจอยได้ดี ก็ให้อยู่นี่แล้วกันอ้อมาถึงตัววิตอเรียเก่า เชี่ย buff เถอะพี่ มีคาบัญญัตินะ แต่ไม่พออ่ะ ยังไม่พออ่ะ คือตัวมันเก่าเกินไป skill มันก็เงินแช่แข็งมันก็ไม่ได้ติดง่ายขนาดนั้น ไม่รู้เป็นไรนะ แช่แข็งตาแดงคือติดง่ายมากถึง 25%แต่แช่แข็งดาบ 33%ไม่ค่อยจะติดให้ แล้วก็ speed ก็กลางๆ 106 ไม่เร็วไม่ช้า แต่ใช้ทำไมดีวะ นี่แหละไอ้นี่ลงมาอีกตัวตัวเนี้ย ผมลืมชื่อมันแล้ว มาเทสมา มาเทสมาตีหอกว่าวลงมานี่มาแม่นางนี่ไม่รู้อ่ะไม่รู้เลย ไม่มีใครเล่นดอนนอนอ่ะไม่มีใครเล่น อารมณ์ Alone to the Dark ครับ โอเค ขออนุญาตแก้แป๊บหนึ่งนะ โอเคปั๊บ delete row ไม่เจอคนเล่น ใครเล่น ผมให้ tier พิเศษกับแม่นางเลย ถามว่าเก่งไหม ไม่รู้ อ่อนไหม ก็ไม่รู้ เพราะใน Data ข้อมูลมันไม่มีใครเล่นกันเลยอะทุกคน <laughs> มันไม่มีใครเล่นอะ การที่มันไม่มีใครเล่นมันทำให้ผมไม่สามารถประมวลข้อมูลได้เลยเนาะ คือ Data มันไม่พอที่ผมจะมาประมวล อายุซาเล่นได้มั้ง คือนางเอาไปไต่ในวังเพนโลนะ ถ้าใครที่ตกใจนึกว่าน้องเล่นไม่ได้ น้องเล่นได้นะ น้องมีที่ลงอยู่บ้าง โอเค มาอีกตัว ตัวเปิดหัว แม่ชีจากสวรรค์นิรันดร์การล้าง buff ทุกอย่าง แต่เขา buff ทีหลังที่คุณจะ skill เยี่ยมไปเลย PVP ไม่มี PVE ก็ไม่เจอ ไม่เจอในอะไรทั้งนั้น มีทำไมก็ไม่รู้ จริงๆมีก็ดีแหละ ผมว่าดี ผมชอบแมงกะสาบตัว ผมให้ tier God ได้ปะ ไม่เอาเดี๋ยว ลงมาเนี่ย ใครเล่นดีกว่า ผมต้องมีอีก tier หนึ่งว่ะ พอทาราเน็ตใหม่เนี้ย ผม add low below เลยจุด peak เพราะว่ามันเป็น tier เคยเก่ง มันไม่ได้แบบว่า drop เพราะอะไรนะ มันเลยจุด peak ไปแล้วทาราเน็ตมันจุด peak มัน โอเค เล่นได้มั้ง มันก็เล่นได้มั้งเลยมั้ง ถ้าจัด tier จริงๆก็เล่นได้มั้ง ออเดนี่เก่งมากๆนะใน PVE มีทีมให้เล่นถึง 3-4 ทีม มีทั้งทีมบัญญัติเฮลิซ่า มีทั้งทีมแสงอวยพรออเด แล้วก็มีทีมลืมชื่อทีมแต่ช่างมันเถอะมีหลายทีมหลายทีมออเดถึงต่อให้มันเป็นเฮลิซ่าบัญญัติมันก็จะมีหลายบิวเหมือนกันเนาะ ก็จะมีบิวทั้งอโพแล้วก็บิวบูเช็คเทียนมาผสมด้วยนะ จากการเป็นแสงสาม เออ ใช่ใช่ใช่โอเคนะ เป็นตัวที่หาได้ก็หาครับ หาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่เก่งมากๆนะ ยูโดล่าหาไงครับ ผู้เล่นใหม่หาไง หาไง หาไง ได้6ดาวมาแล้วหาต่อไม่ได้ ไม่มีประโยชน์ครับ กอเรีย โอ้ โอเค โอเค ผมต้องเพิ่ม tier จริงๆแล้ว ผมต้องเพิ่ม tier จริงๆแล้วล่ะ ดูทรงแล้ว เอ้ย ไม่ต้องเหรอ ไม่ต้อง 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 จริงๆผมว่ากอเรียก็เก่ง เล่นได้ เล่นได้แหละ เพราะว่ามันมีคนมาเล่นอยู่เล่นได้มั้ง เชี่ย อันนี้ก็เล่นได้มั้ง ผมไม่อยากวิจารณ์ตัวแม่ม่วงเยอะ เพราะว่าคนเล่นก็มี คนไม่เล่นก็เยอะ คือนางเป็นตัวที่เล่นได้มั้ง ไม่เล่นก็ได้ ใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ แต่ก็มีคอมโบเรนาต้าที่เก่งมากๆ มันก็จัดว่าเก่งได้มั้ง ไม่รู้ว่าผมเอา <coughs> มันเป็นบนเล่นได้มั้งแล้วกัน เล่นได้ เล่นได้ เล่นได้ดีกว่า มั้งมันก็จะเล่นได้ บอกเธอพี่ โอเค อันนี้ใครเล่น จริงๆผมเจอคนเล่นอยู่ ครั้งเดียวที่เคยเจอ มันเอาตัวนี้แบก ลืมชื่อ คิดดูขนาดผมยังลืมชื่อ ขนาดคนที่จำชื่อตัวละครได้ น่าจะเกือบทุกตัวในเกมนี้ยังลืมชื่อตัวเนี้ย แม็กฮีท เออ ใช่ แม็กฮีท แม็กฮีทมันเป็นตัวละครที่ตั้งแต่เข้าเกมมา ไม่มีใครจะสนใจจะเล่น ไม่มีใครสนใจจัดบิว ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง ไว้นี่แหละ มาคาเรีย มันเลยจุดพีคแล้วอะ ผมต้องจัด tier เลยจุด peak แล้วอะเชื่อไม่ได้วะ ไม่ได้ผมต้องจัด เลย กดผิด ผมต้องจัด tier เลยจุด peak เลยจุด peak ดีกว่า ไม่นั้นไม่ได้อะ มันต้อง tier พิเศษให้นางคนเดียวจริงๆนะมาคาเรีย คือคนอื่น โอเคผมไว้ tier แปลกๆได้ แต่ว่ามาคาเรียนี่ต้องเป็นคนเดียวที่ผมจะให้อยู่ใน tier นี้เลยจุด peak เพราะว่าเมื่อก่อนมาคาเรียเคยเป็นตัวที่ถูกนำมาใช้ใน <coughs> ทุกๆโหมดครับ เป็นตัวละครสารพัดประโยชน์แบบเป็นใส่เป็นตัวฟรีในเกมได้นะ เล่นได้ พอเล่นได้แล้วกัน โอเคมา จากนั้นก็จัดต่อนะ ต้องมีจริงๆหรอ เฮนิซ่า ต้องมีจริงๆครับ แต่ต้องปลดรูนสีแดงด้วยนะ เป็นตัวละครที่บังคับต้องปลดรูนสีแดงให้มันด้วยนะครับทุกคน จริงๆ ต้องมี คือมันเป็นตัวละครที่เก่งโคตรพ่อโคตรแม่จะเก่ง ในการบัฟเลือด คือใดๆก็แล้วแต่โดยเฉพาะสีแดงทำให้ชีวิตคนสบายขึ้นเยอะมากๆเลยนะ ตัวละครนี้ แม้ช่วงนี้ buff เลือดมันจะ drop ลงไปเพราะ damage ตอนนี้มันเวอร์เกิน buff เลือดนะ อาจจะมีตัวใหม่ที่ buff เลือด 1,000% มาก็ได้ใครจะรู้นะ แต่ตอนนี้ก็ ใช้เฮลิซ่าไปก่อน เรนาต้า เก่งมากๆ ไม่หรอกเก่งปะ โอ้ยเชียทารอน เชียทารอนลงมาเลย ลงมา ลงมา ลงมาทารอน เชี่ยพอใน tier เนี้ยลงมาให้หมดเลย ลงมา โอเค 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 ผมค่อยสบายใจขึ้นหน่อย โอเค tier มันจะได้ดูมีความน่าเชื่อถือขึ้นมานิดนึง เหรอ อันนี้ ขยับ tier นี้ นี่ ประมาณนี้ นี่ ไม่รู้อะ ช่างมันแล้วกัน โอเค ขยับประมาณนี้แล้วกัน ลาเมีย เขาบอกว่ามาแก้ยูเดล่าใช่ปะ เนาะ ใช่ใช่ใช่ buff เถอะ ไม่มีอะไรจะพูดมากครับ buff เถอะแค่ buff เฉยๆ ไม่มีอะไรหรอก12ดาว คนเล่น12ดาวตั้งเยอะ แต่ไม่ buff สักทีเลยพีค เมอร์ลินเหรอ มันมีทีมเดียวเล่นนะมันทีมบัญญัติมันไม่ได้เก่งนะเขาใส่เอามาเอาบัญญัติกับลด damage มันเฉยๆก็พอเล่นได้แหละมั้ง มาก็แค่ใส่มา มันไม่ได้มีอะไร อยู่ท้ายๆเลยก็ได้เลยจุด peak ตัวนี้เหรอ มังกร ชื่ออะไรนะ เอโตผมลืมชื่อตัวละครอีกแล้ว มาเดอรี่ ใช่ไหม มาเดอรี่ น่าจะมาเดอรี่ buff เถอะพี่ โอเค โอฟิเลีย เก่งมากๆ ใช่ ไม่มีเหตุผลนะครับ โอฟิเลีย เก่งมากๆ เผลอๆ ต้องมีจริงๆ เผลอๆ เก่งมากๆ จริงๆ มันควร tier สูงกว่า เอสโมด้วยซ้ำนะ ทุกตัวเลย ทุกตัวที่ tier เก่งมากๆ ควร tier สูงกว่าเอสโม ถ้าเอสโมมัน ไม่ได้มีความสามารถนั้นนะ โอเค อารีนา ก็เล่นได้อะ ก็เก่ง เก่ง พอเล่นได้ ต้องมี tier เฉยๆเพิ่มว่ะ tier แค่นี้ไม่พอ ไม่นั้นผมก็ ไม่รู้จะ buff อะไรอ่ะ มัน ช่างมันเถอะ ปล่อยมันไป ต้องมี tier แบบว่า at low below เธอพี่ เทียปล่อยมันไปแล้วกัน ลิลี่เลีย พอเล่นได้ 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 อันนี้เหรอ บัฟแล้วก็ ปล่อยมันไป พอเล่นได้แล้วกัน พอเล่นได้ เลยจุดพีค ปล่อยมันไป โอเค อันนี้ก็ปล่อยมันไปครับ หมี พอเล่นได้ ในอารีนาโลก มีค่าบัญญัติ คือมีบัญญัติผมไม่อยากให้ต่ำนะ จริงๆ มาคาเรียก็นั่นแหละ อันนี้เหรอ เลยจุดพีค พอเล่นได้แล้วกัน ในบางครั้ง เชี่ย ปล่อยมันไป อันนี้ผมจัด ทารอนเหรอ ม้าอะไรนะ ม้ามันชื่อ ดูลาฮาน ไปอยู่ทีเดียวกับเพื่อนนายเลย เชี่ย นิกยิง เลยจุดพีคมา ดาเลียก็ ต้องมีปะ อันนี้ก็ปล่อยมันไปครับ ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป อาร์ทโพดต้องมี โอเค โอเค พวกนี้ ปล่อยมันไป ผมปล่อยแล้ว ผม โอเค โอเค ลุงมีค้าบัญญัติใช่ปะ ถ้าลุงมีค้าบัญญัติก็ โอเค แค่นี้ พอเล่นได้แหละมั้ง โอเค ปล่อยมันไป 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 ไอ้เหี้ย ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป ไอ้เหี้ย ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป พอนเทียมีบัญญัติก็พอเล่นได้ มีค้าบัญญัติก็อยากใส่พอเล่นได้หมดเลยนะ ปล่อยมันไป เก่ง ใช้พอเล็ตพอเล่นได้ด้วย โอเค เก่งมากๆ ลิงเก่ง มาวินเก่ง เลยพี่ บัฟเถอะ ปล่อยมันไป โอเค ไม่หวังอะไรแล้วกับมันนะ เก่ง ผมให้เอโลวีนมาเก่ง หลังจากบัฟมานี่เก่ง น้องก็พอเล่นได้ อันนี้ปล่อยมันไป ต้องมีจริง นาเวีย พอเล่นได้ อันนี้ก็ปล่อยมันไป อันนี้ที่เห็นจัด tier เร็วๆไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่า speedrun drift ฮาเดสเอาไว้พอเล่นได้ก่อนนะ รอคนเล่นเยอะๆ เดี๋ยวผมค่อย up tier โอเค ปูเช็ค เก่ง ไม่หรอก ลงมา เก่ง ลงมา เก่ง ลงมา เก่ง ไม่หรอก เก่ง แลน นี้อโพไดเก่งมากๆ ยูโดล่า ยูโดล่า หาไง จัด tier ก่อน หาไง เอเลคิก้า พิสูจน์ตัวเองแล้วเก่งมากๆ buff เถอะ ไม่รู้อะ ไม่รู้อะเตียวเซียน เล่นได้มั้ง ปล่อยมันไป เตียวเซียนผมไม่เห็นประโยชน์มันนะ พอเล่นได้แล้วกัน buff เถอะ เชี่ยเตียวเซียนผมไม่เห็นประโยชน์มันจริงๆแต่ผมพอเล่นได้แล้วกัน อาเธอร์ พอเล่นได้ ไกอา เก่งมากมาก เก่งมากมาก เทียเก่งแล้วกัน โอเค อาปูเช็คไปเก่งเลยปะ อันนี้หาไง หาไง โอเค ประมาณนี้นะ ตัวใหม่ยังไม่จัดนะ เทียก็หรรษาอยู่นะ เทียก็สติไม่ค่อยจะดีด้วย เทียนี้อ้างอิงอะไรไม่ได้เลยนะ เซฟ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด imaging เทียนี้